เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Gaming Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการเคล็ดลับ สาม นาที สำหรับใน part นี้ผมจะมาตอบปัญหาว่าทำไมคุณถึงกดใช้ buff มะละกอไม่ได้นะฮะ ทั้งๆที่มีมะละกอครบอยู่แล้ว และทำอย่างไรถึงจะใช้ได้นะครับ โอเค เราก็มาดูกัน เนี่ย ตอนนี้คือผมมีมะละกออยู่ในตัวทั้งหมด สี่ อันนะครับ หนึ่ง แล้วก็บวกสามเป็นสี่นะครับ แต่ผมจะโชว์ให้ดูว่า เออ หลายๆท่านที่เคยมี เนี่ย มีสี่อัน แล้วทำไมถึงกดมะละกอแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมจะกดปั๊บมะละกอ อี เอ็กซ์ พี ที่ต้องใช้มะละกอสี่อัน เห็นนะ มันจะขึ้นว่าวัตถุดิบไม่พอ ทั้งๆที่เรามีสี่อันแล้วนะครับ ซึ่งที่มันไม่พอเพราะว่าในเกมเนี่ยมันจะนับอันแรกคือหนึ่ง มันจะเห็นว่าเรามีแค่อันเดียวเท่านั้น ส่วนในสามอันนี้เกมมันยังไม่เห็นนะครับ มันจะเห็นว่าเรามีแค่หนึ่ง ดังนั้นวัตถุดิบก็เลยไม่พอ ทีนี้ทำยังไงเราถึงจะใช้บัฟนี้ได้นะครับ เราก็ต้องเอารวมรวมมะละกอเนี่ยให้เป็นก้อนเดียวก่อน คือมันจะรวมเป็นสี่นะครับ วิธีการรวมคือทำยังไงตามผมมาได้เลย ก็มาที่พอนเทล่านะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาบริเวณนี้ของแผนที่นะ คุยกับ เอ็น พี ซี แว่นดำหัวแดงเนี่ยนะฮะ แล้วก็เลือกเข้าไปในห้องนะครับ พอเข้ามาในห้องเสร็จปุ๊บ เดินออกมาแยกขวาตรงนี้นะ เดินลงมาตึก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  คุยกับ เอ็น พี ซี เมดคนนี้นะครับ แล้วก็เลือกรวมร่าง รวมร่างนะครับ แล้วก็เลือกติ๊กเนี่ยมะละกอนะครับ สองอันรวม ตึ้ง มันจะถูกรวมเป็นสี่ก้อนละ เห็นไหม ทีนี้เวลาเราจะกดใช้ เอ่อ บัฟนี้ อ่ะ เรียกแมวมา แมว ฉันมีมะละกอมาให้นะ อ่า ทีนี้เห็นไหมครับว่ามันขึ้นเป็นสีดำละ นั่นหมายความว่าเราสามารถกดรับบัฟมะละกอเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่ต้องใช้มะละกอสี่อันได้แล้วนะฮะ ก็สำหรับ part นี้สั้นๆ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ เอ๊ะ ไม่รู้ทำยังไงซื้อ วี ไอ พี มาตั้งหลายวันแล้วยังกดมะละกอไม่ได้ ยังกดรับบัฟไม่ได้นะฮะ ก็ดูคลิปนี้แล้ว หวังว่าจะได้นำไปใช้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมและติดตามฮะ ไว้พบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ